ชื่อเพลง
อยากให้พี่ปล่อยเพลงสากลบ้าง
โอ้ยหลายคนพูดอีกก็อยากปล่อยเหมือนกันนะชอบแต่ว่า
เขียนไปให้ค่ายอ่ะเนอะเขียนไปบอกค่ายบอกอยากฟังให้พี่หวายร้องเพลงสากล
อืมแต่ว่าแบบเหมือนกลัวว่าถ้าสมมติว่าเราปล่อยออกมาทีนี้บางคนอาจจะไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเหมือนแบบไม่เข้าใจความหมายก็เลยไม่ฟังเราไม่ได้เหมือนแบบเกาหลีไงที่แบบบางคนไม่เข้าใจภาษาแต่ก็ฟังเลย
เดี๋ยวมีต่อต้านลงเว็บ
ไม่เป็นไรสนับสนุนเพลงไทยเยอะๆนะคะไม่คือเราก็ชอบเหมือนกันแหละแต่ว่าเขาเรียกว่าไงดีถ้าสมมติว่า
ออนไลน์
ไหนอะไร
เอ่อระหว่างคือมันถึงจุดจุดหนึ่งที่ว่าบางบาง
คนด่ายังไม่รู้อ่ะ
เมาดังอะ <laughs> ตกใจไม่ก็มันมันถึงจุดจุดหนึ่งที่ว่าเหมือนกับแบบว่าคือถ้าชอบเนี่ยมันไม่เป็นไรอยู่แล้วแต่ถ้าสมมติว่าให้ให้น้องๆบางคนเลือกระหว่างคนไทยหรือว่าอีกชาติหนึ่งเขาจะเลือกอีกชาติ